กลับมาแล้วครับแปดโมงเช้ายี่สิบนาทีนะครับพี่น้องชาวไทยจากข่าวที่บอกว่านาวินต้าและพลอยเชอร์มานเนี่ยยุติความสัมพันธ์ลงแล้วตลอดระยะเวลาที่คบกันมาสามปีเต็มนะครับอย่างที่บอกมีการแถลงข่าวพลอยได้ออกมายอมรับแล้วนะครับว่าเลิกกับนาวินต้าจริงแล้วก็เลิกกันมาได้สองเดือนแล้ว พลอยบอกว่าสาเหตุเนี่ยไม่ได้เกิดจากมือที่สามแต่เป็นเพราะไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกันเหมือนจะไปด้วยกันไม่ได้มากกว่านะครับทั้งคู่เนี่ยก็ยังยังคุยกันอยู่นะฮะเขาบอกงั้นแต่ว่าความรู้สึกมันคงไม่เหมือนเดิมและล่ะค่ะอ่า ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย พลอยได้เคยให้สัมภาษณ์นะครับกับผมคือเราได้คุยกันนะว่าพลอยกับนาวินต้าเนี่ยเจอกันได้ยังไงนะครับหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้นะมดดำรู้ไหมว่าเขาเจอกันยังไง
ไม่รู้
อ่ะอ่ะไปฟังกันก่อนดีกว่าครับ
เขาเป็นคนออ
เจอกันที่ไหนโทษที
นายเอนเตอร์เทนค่ะนั่งอยู่หลังเวทีไงคะแล้วก็ นายเอนเตอร์เทนเนี่ยคือเราต้องเตรียมสคริปต์พูดเองแล้วพลอยก็จะเป็นคนที่ตื่นเต้นมากแบบ เฮ้ยจะพูดยังไงอะอะไรยังไงอะตายแล้วตายแล้วว่าชื่ออะไรบ้างอะถ้าพูดผิดเนี่ยจะยังไงเนี่ยรางวัลพระราชทานดูเกรงใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ยสติแตกอยู่ข้างหลังอะไรเงี้ยพี่ต้าก็แบบ ตื่นเต้นเหรอครับ ตื่นเต้นมากเลยค่ะแล้วก็นั่งท่องต่ออะไรเงี้ยเขาก็แบบเหมือนขำอะไรอย่างเงี้ย แล้วสักพักหนึ่งเขาก็ขึ้นไปประกาศก่อน เขาคบคบเราเขาดูอาการเราเขาคงจะไม่ไหวกับพลอยอ่ะเขาคงจะไปแล้วอะไรเงี้ยแต่พี่ต้าเนี่ยยังไงก็แต่เขาก็บอกว่า ไม่เป็นไร พี่จะทำให้พลอยรักพี่ให้ได้อะไรเงี้ยเราก็ตกใจว่านี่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 เล่นละครใส่หรือเปล่าหรือว่านี่จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบ ก็ลอง ดูใจกันมาเรื่อยๆแล้วก็สิ่งที่เขาพูดคือเขามีความอดทนกับเราจริงๆแล้วเขาให้โอกาสพลอยเสมอแล้วเขาบอกว่าขอแค่ให้โอกาสพี่ได้ได้ทำให้พลอยเห็นว่าแบบเออ มันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ใช่อย่างที่พลอยเจอมาหรืออะไร
อ่า
นี่ไง
อืม
พูดดีนะพูดดี
นี่ไง
เออนะครับและ
นะ
พี่จะทำ
ประ ประเด็นฮอตมากกว่านั้นเนี่ยที่หลายคนเมาส์ก็คือแม่ของนาวินต้าไม่ชอบพลอยมากถึงขนาดสั่งให้เลิกคบกัน
อืม
นะครับแต่เมื่อวานพลอยก็ออกมาปฏิเสธนะครับว่าไม่เป็นความจริงแล้วผมเชื่อว่าคงไม่ใช่เป็นความจริงหรอกครับ
ไม่จริงเขาเห็นไปกินข้าวกันอยู่เลย เขาก็ไปกินข้าวครอบครัวนาวินต้านะ
คือคนแค่คนผมว่าคนแค่ต้องการหาเหตุผล
อืม
หาเหตุ
อืม
นะให้ในการเลิกกันนะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับจากเรื่องนี้เนี่ยทำให้เราตั้งประเด็นดีเบตขึ้นมานะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับพลอยกับต้าหรือแม่เขานะครับ
ครับผม
แต่ว่าฟังเรื่องราวแล้วเรารู้สึกว่าเออมันน่าจะเกิดขึ้นกับหลายๆบ้าน
เออเยอะเลยอันนี้เยอะอันนี้เยอะ
นะฮะแล้วแล้ว บ้านคุณบ้านคุณบ้านทุกคนแหละนะฮะ
ทุกคนแหละ
ถ้าแม่ของแฟนคุณ ไม่ปลื้มคุณ คุณจะถอยหรือจะสู้อ่า เรามีเวลาให้แต่ละท่านคนละสามสิบวินะครับวันนี้เราขอเริ่มที่ตัวเราเองก่อนดีกว่า
ฮะอะไรนะ
นะครับเพราะว่า
ใครตัวเราวูดดี้เหรอวูดดี้
ผมเองเพราะว่า
เพราะเพราะอะไรบอส
เหรอ
ปกติแล้วเวลาปิด
เพราะอะไร
ทำไมอ่ะ
ท้ายเนี่ย
แหม
คุณมดดำคุณ
จะพูดเองเหรอ
มายุราคุณธัญญาจะเอาคำพูดดีๆไปหมดเลย
อ๋อเหรอ
วันนี้เขาอุตส่าห์จดโพยมาให้เขาหน่อย
โอ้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 
เขาแหมเรื่องความรักนี่ดูดูจะยอมไม่
ผมมีโพย
อ่าบอส
อ่าอ่าอ่า
ได้นะ
บอสเริ่มก่อนบอสเริ่มก่อน
จับเวลา
สรุปแล้วว่าถ้าสมมติแม่แฟนเนี่ย
อืม
ไม่ชอบ
อ่า
จะหน้าด้านสู้ต่อหรือจะถอย
เติมมาหน่อย
อ่า
เริ่มฮะ
จับเวลา
จับตั้งนานแล้วเริ่ม
อ่าผมมีโพย รักแฟนสู้เพื่อแฟนเพราะแม่แฟนทำแทนไม่ได้
เออ
นี่อ่ะนี่อ่ะเพลงอ่ะเพลง
เพลงเพลง
รักไม่ใช่ทุกข์ถ้าไม่สู้ให้กระจ่างทุกอย่างจะหายไป
เออ
อย่าทนอยู่กับรักที่ทรมานจงทะเยอทะยานหารักที่มีความสุข
อืม
คนบางคนผ่านเข้ามาแค่ชั่วสั้นๆแต่กลับสำคัญไปทั่วชีวิต เราสามารถรักใครคนหนึ่งมากเท่าที่เราอยากจะรักได้แต่เราไม่สามารถทำให้คนคนนั้นรักเราได้อย่าง
หมดเวลาหมดเวลาหมด
ได้อย่างที่เรารักเขา
หมด
เออ
สรุปว่า
เดี๋ยวไปแอบเขียนตอนไหน
สู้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 
บอสสู้แล้ว
เออ
ไปเพ้อแต่งกลอนมาตอนไหนเนี่ย
โอ
ไหนอะไปแอบเขียนที่ไหน
ไปเพ้ออะไรมาเนี่ย
ตอนอยู่ในห้องแต่งตัวตอนอยู่ในห้อง
อะไหนดูซิ
อ๋อเหรอ
โอ
แต่งตัวเอ
๊ยตายแล้ว
โอ้ย
อ
พ่อคุณ
ตายแล้ว
เออ
เอ
เอา
เออ
แต่งกลอนแต่งเองแล้วหรือให้ทีมงานทำให้
อ
แต่งเอง
แต่งเองบอสแต่ง
อ๋อเหรอ
เออ
เอง
ลองสู้นะ
อ่ะต่อมาตาคุณมดดำสามสิบวิจะสู้หรือจะถอยไป
อ่า
ถอย
อุ้ย
จะไปสู้ทำไมในอนาคตก็ต้องไปมีปัญหากับเขาอยู่ดีนั่นแหละเนาะเราก็หาคนใหม่ดีกว่าถ้าสมมุติเขาเลือกคิดจะคิดเลือกแม่แล้วเราจะไปอยู่เป็นก้างขวางคอเขาทำไม
อืม
จะต้องไปเอาอกเอาใจในอนาคตคนมันเกลียดครั้งแรกมันไม่ชอบมันก็คือไม่ชอบแล้วอ่ะเขาเห็นหน้าเราเขาก็
อืม
มาทำไมซึ่งเหตุการณ์นี้เราเคยเป็นนะ <laughs> เราเคยเป็นเราก็เลยรู้ว่าเออมาทำไมอะไรยังไงในอนาคตอยู่ต่อไปมันก็มีปัญหามากขึ้นมากขึ้น
อ่า อืม
เราก็ไม่สามารถเก็บอารมณ์หรือแอปได้นานหรอกคนเรามันจะแอปได้ช่วงแรกๆว่าสวยน่ารัก
อ่า อ่าหมดเวลา
สักพักมันแอปไม่ได้นานหรอก
อ่า
อืม
อ่ะคนต่อไปมายุรา
ใครอ่ะฮะเอายัง
คุณมายุราตาคุณละสามสิบวิสู้หรือถอยไป
สู้ค่ะ เพราะว่าจะเอาเรื่องราวของความรักเป็นที่ตั้งถ้าเกิดเรารักผู้ชายคนนั้นมากๆเนี่ยแล้วแม่ไม่ชอบเราจะต้องพยายาม หาเหตุผลให้ได้ว่าแม่ไม่ชอบเราเพราะอะไรแล้วพยายามที่จะเข้าหานะคะเราเราเรารู้สึกว่าถ้าเราเข้าหาแล้วพยายามทำตัวดีเป็นคนน่ารักแต่ไม่ใช่เฟกนะคะเอ่อรู้ว่าท่านชอบอะไรไม่ชอบอะไรนะคะพยายามเข้าหาเชื่อเหอะว่ายังไงก็ใจไม่แข็งพอยังไงก็น่าจะชอบลูกสะใภ้คนนี้ได้นะคะแล้วก็คิดว่าถ้าเราใช้ความรักเนี่ยนะคะเป็นที่ตั้งเนี่ยแล้วก็หาวิธีมัดใจ
อ่
อ่
โอ้โห
แม่แฟน
า
าดีจังเลย
อยากจะฟัง
ได้มะโบราณหน่อยๆ
อยากอยากพี่ตั๊กนี่คือผ่านมาแล้ว
ข้อมูล
พี่พี่พี่เคยเจอแต่ไม่เยอะนะไม่เยอะ
เออ
อืม
บ้าง
อ่า
ก็ได้ผล
ธัญญาครับ
อืม
สูตรนี้ได้ผล
สามสิบวิจับเวลาทีมงานไปเลย
สู้ค่ะสู้เพราะว่าที่คิดว่าเมื่อคนรักกันเนี่ยเราต้องมีความพยายามที่จะทำให้ครอบครัวของเขารักเราด้วย
นั่นไงเห็นไหมผู้หญิง
อืม
ถึงแม้ว่าโอเคตอนแรกอาจจะไม่ชอบหรืออะไรเนี่ยเราต้องพยายามก่อน
อืม
ถ้าเกิดว่าพยายามจนเต็มที่แล้วไม่ได้เราค่อยถอย
อืม
แต่ว่าปัญหาเนี้ยเคยเจอกับพ่อแม่ตัวเองแม่เป็นอเมริกันพ่อไทย
อืม
อืม
ครอบครัวของแต่ละคนเนี่ยไม่ชอบกันเลยแม่นี่ก็สู้เต็มที่พ่อก็สู้เต็มที่จนทุกวันนี้เนี่ยกลายเป็นแบบครอบครัวรักกันมากคือ
อ๋อ อืม
คุณปู่คุณย่าก็รักแม่ตายายก็รัก
หมด
อ่า
พ่อ
เวลา
อ๋อ
อืม
เออสู้สู้
สู้นะ
สู้หมดเลย
สู้สู้
อืมเห็นไหม
โอ้ย
เอา
แจ็คแอปสู้หรือเปล่า
เอา
นี่ยังไม่แต่งนะ
ผมเข้าใจบอสแล้วคน
เดี๋ยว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 
ผมเข้าใจบอสแล้ว
คุณหาว่าเราแอปเหรอ
ไม่ใช่นู่นน่ะนู่นเออเออเออสองคนนี้เขาไม่แอปอยู่แล้วแต่นี่อาจจะแอปนิดหน่อย
ไม่ใช่บอสไม่
ฉันว่าต้องแอป
แจ็คหายไปตั้งหลายวันขอขอจัดเต็มหน่อยแล้วกันเช้าวันนี้
ได้เลยครับบอสครับผม
เออจัดเต็มจัดเต็ม
ถ้าเกิดว่านะครับหัวข้อขอใหม่อีกครั้งหนึ่งในเช้าวันนี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าคุณรักแฟนคุณมากแต่ถ้าแม่ของแฟนของคุณยังไม่ปลื้มเนี่ยคุณจะถอยหรือจะสู้จับเวลาครับสามสิบวิแจ็คไป
ถอยครับผม
อุ้ย
เพราะว่าคือทุกวันนี้เนี่ยคือโลกโลกมันเปลี่ยนไปแล้วโลกมันเครียดเยอะมากนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคืออาหารก็เป็นพิษด้วยโลกร้อนโลกร้อนปุ๊บถ้าแม่เราไม่แม่เขาไม่ปลื้มเนี่ยก็เลิกไปเพราะว่าเดี๋ยวปัญหามันตามมาอย่างแน่นอนครับผม
อ่า
เหรอ
อันนี้ผมบอกวัยรุ่นเลยว่าสมมุติแม่เขาไม่ปลื้มเขาแจ้งตำรวจจับเราเงี้ยเราไปจีบลูกสาวเขา
อ้าวแจ้ง
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่อยากเอาปัญหามามาให้แบบมันเครียดเราจีบผู้หญิงเขาถ้าแม่เขาไม่ชอบก็หาแม่คนอื่นไป
อ่า อ่า
เออเออเออ
อืม
คือไปเปลี่ยนคนอื่นไปจีบคนอื่นแล้วก็ไปไปทำเรื่อยๆอย่าเอาปัญหาเข้ามาในตัวเรานี่เรื่องจริง
อ่ะไปทำเรื่อยๆไปทำเรื่อยๆได้ยินไหม
ไปเรื่อยๆดีกว่า
เออเรื่องอื่นเครียดเยอะอยู่แล้วเนาะ
ใช่ไหม
ไม่ไม่เขาธัญญา
เออ
จริงๆ
แจ็คยังไม่แต่งงานเขาจะคิด
มันเครียด
ใช่
ไม่เหมือนเรา
เออ
เออใช่ใช
ถ้าแต่งงานเราจะรู้ความรักนี่มัน
่
อ้าวแล้วนี่ไปแต่งงานเขาช่วงไหนอีกอะถึงเข้าใจอีก
แหม เออนี่ก็ยังไม่แต่งไง
ไม่ใช่เดี๋ยวก่อนมันไม่เกี่ยวกับแต่งหรือไม่แต่งแต่ประเด็นก็ถามว่าถ้าเกิดว่าคุณรักแฟนคุณมากคุณจะสู้หรือไม่ผมอะไม่เข้าใจคนอย่างมดดำ
อ๋อเหรอ อ๋อ อ้าวทำไมไม่
คุณไม่มีหัวใจเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่มีหัวใจ
ถ้าคุณรักคนคนหนึ่งและอยู่ดีๆแม่เขาไม่ชอบคุณก็จะถอยไปแล้วคุณคิดดูว่าโอกาสที่คุณอาจจะเจอคนแบบนี้อาจจะไม่มีอีกแล้ว
โถชีวิตเราเครียดอยู่เยอะ
เพราะว่ามดดำเนี่ยคิดแต่ว่าต้องมีน้ำบ่อหน้าไงผมจะบอกให้เลยว่า
เดี๋ยวหรือว่าหรือว่ามดดำยังไม่เคยเจอใครที่รักจริงๆเห็นไหม
ไม่เคย ในชีวิตไม่คือเงินมาการแสดงไปไง
มดดำนี่ มดดำนี่แค่ค้างคืนชั่วคราวเฉยๆไม่เคยไม่ไม่เคยเจอรักแท้
โอ้ ย จ้า จ้า
นี่นี่แต่ว่า
จริงๆไม่เคย
พ่อรักแท้
เอาละทะ
โ
จริง
เลาะกันแล้ว
ถ
ๆโอ้ฮะอ๋อ
พ่อรักแท้
คุณคบกับใครได้เกินสองปีไหมแล้วค่อย
ไม่เคย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาคุยกันเออ
แต่พี่ว่านะถ้าแม่บางคนเนี่ยร้ายมากๆก็มีนะ
มี
เออ
อันนั้นต้องเป็นอีกอย่างนะเพราะเราไม่เคยเจอไงถ้าร้าย
ใช่ใช่ค่ะ
เยอะไงแม่
มากๆบางคนก็สู้
ใช่
เยอะไง
ไม่ไหวนะแม่เยอะมาก
แต่อย่างบุ๋มปนัดดาจำได้ไหม
ทำไมเหรอ
บุ๋มปนัดดาบ๋มปนัดดา
อ๋อจำไม่ไดุ้ เขามีอะไร
รักแฟนมาก
ครับ
แต่ไม่เอาแม่เขาใช่ไหม
แต่เข้าไปในบ้านแต่ว่าแม่ไม่เอา
เออ
ก็เลย
บุ๋ม
แม่เขา
ออกมา
ไง
เพราะอะไร
แล้ว ก็ก็เพราะเพราะ
ก็บุ๋มมันก็เพราะบุ๋มไง
ก็เพราะบุ๋มเออเพราะบุ๋มมันบุ๋มนี่แหละแต่
อ๋อเหรอ
เพราะบุ๋มปนัดดาคือบุ๋มเนี่ย
เออ
แต่ประเด็นคือบุ๋มเขาก็เหมือนจะเป็นผู้หญิงแกร่งที่ยอมยอมทุก
แหละ เออ
อ่าเขาเป็นเขาเป็นแมนแมนเออเออ
อย่างนะ ยังถอยเลยอ่ะยังถอยเลยอ่ะ
จริง
ยังหนีเลย
บุ๋ม
เออ
เออ
ปนัดดา
เออเรา
ขนาด
อ่ะ
ตอบไม่ได้ถ้าอย่าง
สู้ทุกอย่างขนาดนั้นอ่ะ
สรุปนิดหน่อยดีกว่าหลายคนบอกว่าความรักนี่มันเป็นเรื่องของคนสองคนนะครับแต่
อ่า อ่า
ผมว่าอิทธิพลจากคนรอบข้างของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มีผล
ใช่
ทำให้ความรักล่มได้เหมือนกันนะครับการเข้าหาผู้ใหญ่ที่พี่ตั๊กบอกเนี่ย
นี่ไงเออ
นะด้วยความจริงใจเหมือนกับเหมือนกับยังไงเดีย
เออเออ
ท่านเป็นพ่อนะกับแม่ของเราเองเนี่ย
เออ
ปัญหาของความรักจากคนรอบข้างกีดกันก็จะไม่เกิดขึ้นแน่นอนนะครับผมว่านะฮะ
ใช่ใช่ ค่ะ